สวัสดีค่ะ จริงๆวันนี้ป้าแก้วต้องหยุดงานนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดแต่ว่า เขาให้ไปทำโอ ก็เลยเริ่มจากทำโอวันนี้เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ ที่ทำงาน ออเดอร์เยอะมากนะคะ ก็เลยต้องต้องไปต้องสตาร์ทแต่เช้านะคะแต่ว่าเขาให้ทำพรุ่งนี้ด้วยแต่ว่าไม่ไหวนะคะหยุดขออ่าบอกว่าไม่ไม่ทำได้ไหม <laughs> ฉันเหนื่อยเขาก็ไม่ได้บังคับมันนะคะคือคือถ้าถามทำล่วงเวลาเราพอใจอยากทำก็ทำนะคะเขาไม่บังคับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะคะป้าแก้วไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าอ่า ทำไม ก็ในเมื่อแต่งงานกับฝรั่งแล้ว ยังจะต้องมานั่งทำงาน อยู่อีกเหรอ แบบนี้จะเอาทำไมผัวฝรั่ง <laughs> มันก็ เออนะ คือคุณเป็นง่อยเหรอคุณ พิการเหรอ คุณถึงจะไม่อยากทำงานนะคะเออ เอ่อถ้าคิดว่าผัวรวยผัวไม่ให้ทำงานก็ก็โชคดีไปนะคะแต่ว่า <coughs> หลายคนที่เขามาอยู่ต่างประเทศนะคะถ้ามีโอกาสทำงานเขาก็ทำงานกันนะคะอยู่เมืองไทยเรายังต้องทำงานเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าถ้าคิดว่าไม่อยากทำงานก็คุยกับสามีเอาสินะคะถ้าคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วไม่ต้องไปนั่งทำงาน แล้วถ้าโอ้ไม่ใช่สิถ้ามีผัวฝรั่งแล้วยังต้องมานั่งทำงานเอาทำไมผัวฝรั่งก็ไปเอาผัวไทยสิใช่ไหมคะจะจะมีผัวไทยผัวฝรั่งผัวอะไรก็ตามมันก็ต้องทำงาน ใช่ไหมคะ <laughs> เป็นตรรกะที่แย่มากคุณต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่นะคะถ้า ถ้าคิดแบบนี้นะคะ คุณเชื่อไหมว่าคนพิการหรือ หรืออะไรก็ตามนะคะที่ที่เนี่ยคนพิการเขายังทำงานเลยนะคะเขาเปิดโอกาสให้ทำงานทุกคนนะคะถ้าเขามีโอกาสทำงานเขาทำงานกันทั้งนั้นนะคะเพราะอะไร อย่างน้อยๆมันมีคุณค่าในตัวเองมันภูมิใจตัวเองแล้วก็เราไม่เป็นภาระให้ใครนะคะไม่เป็นภาระให้สังคมไม่เป็นภาระให้สามีนะคะ แต่มันมันมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะบางคนก็ไม่อยากทำงานก็ก็อยู่บ้านเฉยๆบางคนสามีไม่ให้ทำงานเลยนะคะอย่างป้าแก้วช่วงช่วงมาใหม่ๆนะคะ สามีก็ไม่ให้ทำงานให้อยู่บ้านเฉยๆตอนที่ที่เขาเขาทำงานนะคะ คือ <coughs> เขาเห็นเราทำงานที่เมืองไทยทำมาเยอะแล้วเขาเห็นเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะแต่ว่าพออยู่นานไปนานไป เฮ้ยฉันฉันฉันเบื่อในการอยู่อยู่บ้านเฉยๆว่ะนะคะก็เลยต้องขอออกมาทำงานนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ ไม่รู้นะคะส่วนตัวป้าแก้ว ป้าแก้วชอบทำงานนะคะเป็นทำงานตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะตอนตอนอยู่ กรุงเทพนะคะ สมัย เรียนรามนะคะก็ กับเพื่อนนะไปซื้อเสื้อผ้าแถวเมื่อก่อนประตูน้ำเนาะก็ไปรับมาแล้วก็มายืนขายอยู่อยู่แถวหน้ารามนะคะที่ที่มันมีตลาดนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะพอ มีลูกมีผัวก็ ทำงานนะคะก็ทำงานป้าแก้วไม่เคยหยุดทำงานนะคะมีความรู้สึกว่า ตั้งแต่จบมาทำงานตลอดนะคะมีงานไหนนั่นก็ ก็จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นเงินเป็นทองป้าแก้วทำหมดนะเพราะว่าแม่ป้าแก้ว เป็นแม่ค้านะคะ อะไรที่เป็นเงินเป็นทองแม่ป้าแก้วเอาหมดนะคะแกสู้แล้วพ่อป้าแก้วรับราชการนะคะ แต่พ่อก็จะเวลาเลิกงานมาก็จะมาช่วยแม่นะคะที่เห็นตลอดนะคือ เอ่อแม่ ขายของนอกบ้านนะคะออกไปขายของนอกบ้านแล้วทีนี้พ่อกลับมาพ่อก็ทำงานบ้านจะเห็นแบบนี้ตลอดนะคะเป็นผู้ชายที่ทำงานบ้านแม่ป้าแก้วกลับมาเหนื่อยๆก็แค่มาทำกับข้าวแค่นั้นเองนะคะส่วนงานบ้งงานบ้านพ่อป้าแก้วทำหมด ก็ก็จะเห็นแบบนี้มาตลอดหรือว่าเราอยู่ในครอบครัวที่ ที่ต้องทำงานนะคะ เพราะว่าเราจะต้องดิ้นรนทำงานนะคะเราไม่ได้ร่ำรวยนะคะถึงถึงจะ อยู่ในฐานะปานกลางก็ตาม บุ้ยมีขี้คุยอีกนะคะ มาอยู่ต่างประเทศ มันก็ต้องทำงานนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วอยากทำงานไหมข่อยบ่อยากเฮ็ดงานหรอกข่อยเมื่อยแต่ข่อยอยากได้เงิน <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยเป็นเรื่องจริงเลยคือไม่มีใครอยากทำงานหรอกอันนี้คือเรื่องจริงนะแต่ว่าเพราะว่าเราอยากได้เงินไงนะเราก็เลยต้องไปทำงานเพราะว่าคงไม่มีใครเข้ามาแจกเงินเราฟรีๆหรอกเลยที่เราไม่ทำงานเนาะ <laughs> อ่ะก็หยิบเรื่องยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าสู่กันฟังนะคะขำๆตอนเช้าป้าแก้วยังไม่ได้ตื่นดีนะคะ เหนื่อย <laughs> เมื่อคืนก็ เล่นเกมจนดึกนะฮะลืมไปว่าตัวเองจะต้องตื่นทำงานเช้า <laughs> นั่งเล่นเกมจนตีหนึ่งจนผัวบอกว่าไปนอนมื้ออื่นต้องเฮ็ดงานแต่เช้า <laughs> ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกัน